จำนวน หนึ่งล้านสองพัน บาทสำหรับก่อสร้างโรงงานนมผงหนองโพ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งคณะกรรมการบริษัทผลิตภัณฑ์นมหนองโพจำกัด พระบรมราชานุมัติให้โอนกิจการของบริษัทให้กับสหกรณ์และส่งรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่อมาทรงโปรดให้ก่อตั้งมูลนิธิพระบารมีปกเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์โดยได้พระราชทานเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเป็นทุนก่อตั้งและให้นำดอกผลอันเกิดจากหุ้นที่ได้จากสหกรณ์ขึ้นทูลเกล้าเพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่บุตรธิดาของสมาชิกและเป็นทุนการศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการเลี้ยงโคนมและอุตสาหกรรมส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมตลอดจนครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับ ต่อมากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมหนองโพจึงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสร้างคันไถไม้สมอประกอบด้วยชุดคันไถ แอกเทียมพระโคฐานรองและธงสางชายสำหรับใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ
เมื่อมีอาชีพการเลี้ยงโคนมก็คืออาชีพพระราชทานเนี่ย ก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว สามารถที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับหนองโพก็สนับสนุนในเรื่องของสวัสดิการนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษาในส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่า เมื่อมีนมมาส่งให้กับหนองโพ สิบวันก็ได้เงินตรงนี้ไปสิบวันก็ได้เงินไปเพราะฉะนั้นในครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะส่งลูกหลานนั้นเรียนระดับปริญญาตรีปริญญาโทได้นะครับหลายท่านด้วยกันนี่คืออาชีพพระราชทานที่พ่อหลวงนั้นมอบให้กับพวกเราแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่า อันไหนที่เราสามารถที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกหลานได้มาสานต่ออาชีพต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็จะปลูกฝังนะครับ